เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยหรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำจะออกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน แต่บางเดือนก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะ ก็ตาม ที่ จะออกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ มาดูผลของงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่น 9 และรอง 3 ค่ะหวยออกนะคะ 603 ล่าง 79 นะคะ เข้าที่เด่น 9 ค่ะ หลักหน่วยล่างนะคะ และเข้าที่รอง 3 นะคะ หลักหน่วยบนค่ะ และได้ชุดเด่นนะคะ 97 นะคะ ตัวกลับข้างล่าง และก็ 30 นะคะ ตัวกลับข้างบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลข 7 เลข 0 เลข 3 เลข 9 นะคะ มา ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างมาทั้ง บนล่างเลยนะคะ แล้วก็ 30 นี้ อยู่ในชุดวัดใจที่ตัดให้และอยู่ใน 3 ชุดที่ดิฉันตัดให้ชุดที่เด่นที่สุดที่ตัดให้นะคะ 30 นี้อย่างที่บอกไว้ใน คลิปที่แล้วในงวดที่แล้วนะคะว่า ปกติดิฉันจะเลือกตัวเด่นใช่ไหมคะ เป็นตัวที่ตัดให้น้อยที่สุด แต่งวดที่แล้วนี่ดิฉันชอบเลข 3 มากกว่า จึงตัดให้เป็นเลข 30 แทนนะคะ ไม่เอาเลข 9 นะคะ แต่เลข 9 เขาก็มาค่ะ แต่เขามาที่ ข้างล่างนะคะ แต่ว่าดิฉันบอกแล้วว่าตารางนี้ดิฉันขอเน้นข้างบนก่อนนะคะ ก็เข้าทั้งบนล่าง แต่ต้องขอเตือนค่ะ ถ้าเข้าบนล่างแบบนี้งวดนี้อาจหลุดได้นะคะ ต้องขอเตือนก่อน ถ้าจะใช้ก็ขอให้ระมัดระวังในการนำไปใช้นะคะ อย่าเพิ่งทุ่มไปเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ ท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านค่ะ เพื่อไปทำบุญบ้างนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ ทำตามที่ท่านสะดวกนะคะ ดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ไม่มีที่ทำจริงๆดิฉันก็มี1ช่องทางค่ะ เป็นบริการจากวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงค่ะ เป็นการโทรเข้าไปนะคะ ครั้งละ 9 บาทและ 15 บาทค่ะ เขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นบริการโดยตรงของวัดค่ะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยรัฐบาลในงวดนี้กันค่ะ ต้องขอเตือนอีกครั้งค่ะว่า ในงวดที่แล้วเขาเข้าทั้งบนล่างอย่างนั้น งวดนี้อาจจะหลุดได้ค่ะ ต้องขอแจ้งไว้ก่อนให้เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยในงวดนี้กันนะคะ หวยไทยนี้ลงให้ที่ช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะ ไม่ได้ลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel ซึ่งเป็นช่องสำรองนะคะ ช่องนี้เปิดไว้เผื่อว่าช่องคนวางเลข Channel มีปัญหาเราจะได้มีช่องสำรอง แต่ถ้าไม่ลงคลิปเลยจะโดนปิดช่องได้ก็เลยต้องมีการลงหวยเอาไว้ อาจจะต้องลำบากคุณผู้ชมที่ต้องย้ายไปดูช่องนั้นช่องนี้นะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ตัวเลขในตารางก็จะมีเลข 6 1 9 5 0 7 ค่ะ 619 507 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยรัฐบาลค่ะ เด่นในงวดนี้ก็จะเป็นเลข เด่น 1 ค่ะ และรอง 0 นะคะ เด่น 1 และรอง 0 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดิฉันก็จะตัดชุดวัดใจให้ แล้วก็จะตัด จากชุดวัดใจให้อีกให้เหลือน้อยชุดลงไปอีกนะคะ แต่ต้องขอเตือนค่ะว่า ตารางนี้ งวดที่แล้วเขาเข้าทั้งบนล่าง งวดนี้อาจหลุดได้ให้โปรดระมัดระวังในการจะนำไปใช้นะคะ และเดี๋ยวดิฉันก็จะบอกว่าจะขอเน้นบนเน้นล่าง นะคะ แล้วก็ ขอว่า คุณผู้ชมต้องกลับเลขด้วยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถปักหลักให้ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการเก็บสถิตินะคะ ไม่ใช่สูตรคำนวณไม่สามารถปักหลักให้ได้ คุณผู้ชมอาจจะต้องกลับเลขด้วยนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่น 5 ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน 1 ชุดนะคะ 5 ชุดก็จะมีชุด 16 17 10 06 07 ค่ะ 5 ชุดนะคะ 16 17 10 06 และ 07 ค่ะ 5 ชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นค่ะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันวนกลับมาตัดให้เหลือน้อยชุดอีกนะคะ และต้องขอเตือนคุณผู้ชมนะคะว่าดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางและให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสติค่ะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากนะคะ เอาแค่พอสนุกสนานกันค่ะ แล้วก็ท่านไหนที่อยากโดเนทให้กับทางช่องนะคะ ผ่านปุ่มขอบคุณเท่านั้นนะคะ ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ อยู่ใต้คลิปใน YouTube เท่านั้นค่ะ ดิฉันไม่เคยไปแปะเลขบัญชีนะที่ไหนนะคะ เพราะว่าไม่เคยเปิดกลุ่มอะไรที่ไหน ก็ถ้าอยากโดเนทก็ผ่านปุ่มขอบคุณเท่านั้นค่ะ ชุดกันของหวยรัฐบาลนะคะ ชุดวัดใจอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นชุด 6 7 ค่ะ ชุด 6 7 นะคะ และเดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดให้เหลือน้อยชุดลง ชุดที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ ก็จะเป็นชุด 16 17 10 นะคะ ดิฉันรู้สึกว่างวดนี้เลข 1 มันเด่นที่สุดนะคะ 16 17 10 นะคะ 3 ชุดนี้นะคะ 16 17 10 นะคะ 3 ชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ดิฉันให้ตามสถิติที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ค่ะ แล้วก็ขอเน้นที่ข้างบนเหมือนเดิมนะคะสำหรับตารางนี้ขอเน้นที่ข้างบนเหมือนเดิม แต่อย่าลืมกันข้างล่างนะคะ เพราะว่าอาจจะลงไปข้างล่างได้ด้วยนะคะ แต่ขอตารางนี้ขอเน้นข้างบนก่อนนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ไม่ปักหลักนะคะ คุณผู้ชมต้องกลับตัวเลขด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ